สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะมาแนะนำปลั๊กพ่วงของแบรนด์คนไทยนะครับในรูปแบบ Heavy Duty นะครับหรือปลั๊กพ่วงสำหรับใช้งานหนักอีกหนึ่งซีรีส์นะครับผม ก็จะมาในยี่ห้อ Electon นะครับในซีรีส์ อี อาร์ บี นะครับจะเป็นรูปแบบบล็อกยางทนไฟทนแรงกระแทกที่รองรับกำลังไฟได้สูงสุดถึง สามพันหกร้อยแปดสิบ วัตต์ ตัวสเปคนะครับจะเป็นแบบ สิบหก แอมป์และยังมีในรูปแบบ สิบ แอมป์นะครับรองรับกำลังไฟได้ที่ สองพันสามร้อย วัตต์ก็จะรองลงมาจากตัว สิบหก แอมป์นะครับในรูปแบบโดยรวมนะครับแต่ละรุ่นในซีรีส์นี้นะครับก็จะได้มาตรฐานมอกชุดสายพ่วงนะครับเป็นมอกสองสี่สามสองขีดสองห้าห้านะครับวัสดุทุกชิ้นส่วนนะครับจะได้รับมาตรฐานมอกเช่นเดียวกันนะครับไม่ว่าจะเป็นมอกสายไฟมอกเต้ารับมอกเต้าเสียบรวมไปถึงมอกสวิตช์ด้วยนะครับ แต่ละรุ่นก็จะมีความแตกต่างกันไปก็จะมีแบบเต้ารับ Thai Standard Socket และแบบ ยู เอส บี แบบ Ultra Fast Charge นะครับรวมไปถึงแบบใช้งานเปิดปิดสวิตช์แยกช่อง คุณสมบัติพิเศษของซีรีส์ อี อาร์ บี นะครับจะมีระบบ Overload Overload ก็คือเป็นตัวช่วยตัดไฟเกินให้แบบอัตโนมัตินะครับเวลาเราใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าที่มีกำลังไฟเกินตัว Overload ก็จะทำงานตัดไฟให้นะครับตัว Overload ก็เป็นตัวช่วยป้องกันไม่ให้เกิดความเสียหายกับเครื่องใช้ไฟฟ้าของเราด้วยนะครับเต้ารับจะมีระบบ safety ก็คือม่านนิรภัยป้องกันไฟดูดเป็นตัวช่วยนะครับเวลาเราเสียบใช้งานทำให้ขาปลั๊กเนี่ยแน่นขึ้นและไม่เกิดประกายไฟในรุ่นที่เป็น ยู เอส บี นะครับ ยู เอส บี จะเป็น ยู เอส บี แบบ Ultra Fast Charge นะครับที่ช่วยเพิ่มความเร็วในการชาร์จก็แตกต่างจาก ยู เอส บี แบบทั่วไปนะครับตัว ยู เอส บี จะเป็น ยู เอส บี แบบ Type A ถ้าเป็นในรูปแบบรุ่นที่เป็นสวิตช์แยกช่องนะครับ สังเกตดูดีก็คือสวิตช์ที่เป็นสีแดงนะครับจะเป็นสเปคแบบ สิบหก แอมป์และสวิตช์สีฟ้านะครับจะเป็นสเปคแบบ สิบ แอมป์ซึ่งมีกำลังไฟการใช้งานนะครับแตกต่างกันตัวสีแดงเนี่ยจะมีกำลังไฟใช้งานได้ถึง สามพันหกร้อยแปดสิบ วัตต์ ส่วนสีน้ำเงินนะครับจะใช้งานได้ถึง สองพันสามร้อย วัตต์ และอีกจุดหนึ่งนะครับจะเป็นระบบ main switch นะครับเปิดปิดรวม เมื่อเราเปิดใช้งานนะครับตัว main switch ก็จะมีไฟสถานะแสดงการใช้งานด้านหน้านะครับด้านหน้าจะเป็นแผ่นอลูมิเนียมนะครับเป็นตัวทนแรงกระแทกไม่เกิดสนิม ในรูปแบบด้านหน้าของแต่ละรุ่นนะครับก็จะมีบอกถึงสเปคนะครับจะเป็นในรูปแบบ สิบ แอมป์หรือ สิบหก แอมป์ และยังมีสัญลักษณ์มาตรฐานมอกชุดสายพ่วงนะครับสำหรับตัววัสดุที่เป็นยางนะครับตัวยางเนี่ยจะเป็นยางแบบ เอ บี เอส เกรด A นะครับไม่ลามไฟ ทนแรงกระแทกสูงนะครับ ด้านข้างของตัวยางเนี่ยจะมีเป็นช่องนะครับ ที่เรียกว่า Smart Holder เวลาเราใช้ยึดติดแทนบล็อกลอยนะครับ สามารถใช้ติดผนังได้ ตัวสายไฟนะครับ สายไฟจะเป็นสายไฟแบบ วี ซี ที นะครับ ที่ได้มาตรฐาน ที ไอ เอส สิบเอ็ด สายไฟจะเป็นสายไฟประเภทแบบกลมนะครับ สามขั้วที่มีสายดินมาให้นะครับ เป็นตัว safety ไม่ให้เกิดไฟรั่วไฟช็อตเรานะครับ เต้าเสียบจะเป็นแบบสามขากลมนะครับ ที่มีสายกาวหรือขากาวนะครับผม ก็จะมีฉนวนหุ้มนะครับ ไม่ให้เกิดประกายไฟ และที่สำคัญนะครับ ซีรีส์ อี อาร์ บี ยังมีรับประกันแบบ Lifetime Support นะครับ สินค้ามีปัญหาสามารถส่งซ่อมได้ฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายครับ โดยรวมนะครับ ซีรีส์ อี อาร์ บี เนี่ย
สามารถใช้งานได้หลากหลายนะครับ ทุกสถานที่ไม่ว่าจะเป็นภายนอกและภายใน
เหมาะสำหรับสายช่างสายโรงงานนะครับ ที่ใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าที่มีกำลังไฟสูงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องจักร เครื่องมือช่างโรงงานนะครับ ก็สามารถใช้งานได้ครับ ก่อนจบคลิปนะครับ ก็ขอบอกไว้ก่อนเลยว่าแบรนด์ Electon นะครับ มีสินค้าผลิตภัณฑ์หลากหลาย และเป็นโรงงานผลิตอันดับหนึ่งของประเทศไทย
ยังได้รับรางวัลมาตรฐานมากมาย
สำหรับลูกค้านะครับที่สนใจซีรีส์ อี อาร์ บี นะครับ ก็มีหลากหลายรูปแบบ สามารถสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ใต้คลิปด้านล่างนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะทิ้งไว้ให้นะครับ คลิปนี้นะครับก็ขอลาไปก่อน แต่อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้เราด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ